เป็นสลามนะคะ สลามของเรานะ สลามที่ทุกคนขอสีมาแล้วเรา ยังไม่ได้ทำให้ใน TikTok แต่นี้เราทำให้ใน YouTube นะคะ อย่าลืมเข้าไปดูนะ ช่องเฟิร์นคิดสนุกนะคะ ช่องเฟิร์นคิดสนุกนะ ทุกคนดูนะเป็นไง เนื้อดีนะคะ เนี่ยเนื้อดีมาก ถึงว่าเนื้อดีนะคะ ทุกคน อันนี้ช่องเฟิร์นคิดสนุกนะคะ ใครอยาก ใครอยากได้สีอะไรก็คอมเมนต์มานะ อ่ะสีนี้พอแล้วค่ะ สีต่อไปค่ะ สีต่อไปก็น่าจะเป็นสีนี้ค่ะ สีนี้ก็จะเนื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะนี้เราตากแอร์นะคะ มันเลยแบบ มันจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่มันก็จิ้มได้นะคะ มันมีเยอะกว่านี้นะแต่เราเอามาให้ดูเห็นไหมคะ นี่นะคะ เป็นสลามนะคะ
เข้าเข้าเข้า กระปุกเก่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย